เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่าง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อนะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Altis ปี 2008 เครื่องดีเกียร์ดี สีสวยๆเลยเอาไปขับเที่ยวครับใช้งานขับโชว์ได้สบาย ในราคาเพียง 69,000 บาทเท่านั้นเอง สีสวยเงางาม สมบูรณ์พร้อมใช้ แอร์เย็น เพลงเพราะครับ เครื่องดีช่วงล่างแน่นวิ่งทางไกลได้เลยครับ เจ้าของลองมาแล้วครับ100+นี่นิ่งๆครับ ขับใช้งานกันได้อีกยาว สุดคุ้มครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ด้วยครับ ภายในหุ้มหนังไว้สวยๆครับเบาะหุ้มหนัง เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ห้องโดยสารหุ้มไว้สวยเลย สวยสะอาดดูดี สมบูรณ์พร้อมใช้ 69,000 บาทเท่านั้นเอง สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ